สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะกราบขอบพระคุณพี่ดิ้วกับพี่อ้อมนะคะ ที่เมตตา ให้ของปีใหม่เลิศนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อย่าเก็บอย่าจนนะคะ กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้ใส่แยงมา รับของนะคะ รับของจาก พี่ดิ้วนะคะ และเพื่อนๆรวมคะแนนกันมานะคะ รวมคะแนนกันมาให้น้องเลิศนะคะ ก็มีนมนะคะ นม จากแม่อ้อมนะคะ กับเพื่อนๆพี่ดิ้วรวมคะแนนกันมาซื้อนมให้น้องเลิศ แล้วก็ผลไม้ ตอนนี้เอาผลไม้ไปให้แม่กินด้วย วันนี้ยืมแหย่งน้องชายใส่นะคะ พอดีเลย แหย่งเจ้าอ้วน นานแล้วนะคะ ที่น้องไม่ได้ใส่แหย่ง หายแล้ว เด็กบรรทุกของ ขวัญปีใหม่นะคะ เด็ก แยงน้องดาวพอดีเลยนะคะแยงพี่เดือนบ่ แยงพี่เดือนตั้งแต่เล็ก ๆ นะคะนี่ น้องดาวกับน้องเลิศรักใส่ได้พอดีเลยโอ้โอ้ยโอ้ยรู้รู้อึดปือขึ้นค่อยขึ้นค่อย วันนี้ผมจะไปทัวร์แขกแล้วนะครับ พี่อ้นจะพาผมไปทัวร์แขก เหมือนแม่เดินไม่ค่อยเอาเหย่ง แล้วแต่แม่ FC จะนั่งได้ เหมือนแม่นะคะ เดินไม่ค่อยเอาเหย่ง ได้ของไปฝากแม่ด้วย เป็นนมผลไม้ เป็นผ้าห่ม ไว้ห่มด้วยนะคะนี่ ไหนแล้ว เดี๋ยวจะไปฟ้องแม่นะคะนี่ แม่แม่ผมไปโรงเรียนมาผมได้ของเยอะเลย มีแต่ของกินทั้งนั้น ใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้ว อย่าเวอย่าเว โอ้เดินสงบเสงี่ยมมากนะคะดู ข้างบนก็จะมีนม3ลังนะคะ กาแฟเบอร์ดี้1ลัง และผลไม้1ลังนะคะ เป็น ผลไม้นี่อาจจะเป็นอะไรนะ ลูกพลับ แล้วก็เป็นผงซักพอกนะคะ เดี๋ยวไปล้าง แล้วก็ให้แม่กินด้วย ไป แล้วไปแล้ว บรรทุกใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับบรรทุกใกล้ถึงบ้านแล้ว อาจจะไปหาแม่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงบ้านเห็นจะถึงบ้านแล้วคิดถึงแม่ แม่ครับแม่ครับ ผมบรรทุกของมาเยอะเลย หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อจะไปเฮงาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ครับแม่ครับ ผมได้ของมาเยอะเลยแม่แม่จะกินไหม หยุดละกี้หยุด บอกแม่ด้วยผมขนของมาเยอะเลยแม่ มีทั้งนมด้วย ลักกี้หิวนมไหม กี้กินนมไหม ไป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 ขนของลง โอ้ลักกี้มารับนะคะนี่ เห็นพี่เลิศได้ของมาเยอะ ไหนสมุนล่ะไหนลูกตัวอะไรเองล่ะ หลานๆไปไหนหมด เดินเสงี่ยมมากนะคะนี่ ดูท่าเดิน ฮิฮิฮิเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยมาแล้วมาแล้ว วิ่งรับแล้ว วิ่งรับแล้ว นี่รับของลงนะคะ รับของลง กำลังขนลงนะคะพ่อมารับขนลงแต่เด็กน้อยสามตัวนี่วิ่ง ว่อนเลยนะคะนี่ ลักกี้ลักกี้ลูก กลัวไม่ได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พ่อล้างให้กินแป๊บหนึ่งอุตส่าห์ขนมาให้กินนม ตกใจหอดอันพ่อว่างของค่ะนี่ หมดแล้วเหลืออยู่หม้อหุงข้าว ตอนไปเอา อ้อยค่อยเอามา ล้างให้กินด้วย ล้างหมดนั่นแหละให้เขากินด้วย นี่นะคะขนมาแล้วก็กิน กินลูกพับนะคะ จากของพี่ดิ้วนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ร่วมคะแนนกันซื้อมาให้เด็กๆนะคะนี่ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศรักนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
บาย บาย บาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาย
สวัสดีค่ะ